สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ไหนมาดูซิว่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรกัน ไปดูกันเลย
วันอังคารนี้เราจะมาวิเคราะห์คลิปวิดีโอการสอนเรื่องอะไรกันดีคะคุณเกตวลี
ค่ะ เรื่องแรกที่เราจะมาวิเคราะห์กันเลยนะคะ คือเรื่องประโยชน์ของเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกาย ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ ในคลิปวิดีโอการสอนนะคะ คุณครูมีการทบทวนเนื้อหาเดิมด้วยการใช้เพลงค่ะ ส่วนจะเป็นเพลงอะไรนั้นเราไปฟังกันเลยค่ะ
Dressing เครื่องแต่งกายมีหลายอย่าง แต่ละอย่างใช้แต่งตอนไหนดี
หลังจากที่จบเพลงทบทวนเนื้อหาเดิมนะคะ คุณครูมีการนำเข้าสู่เนื้อหาใหม่ด้วยวิธีการบรรยายค่ะ ว่าเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายมีประโยชน์อย่างไรบ้าง อาทิ ช่วยปกปิดร่างกาย เสริมความมั่นใจและบุคลิกภาพให้แก่ผู้ที่สวมใส่เป็นต้นค่ะ คุณครูนะคะได้มีการให้ความรู้เพิ่มเติม เพื่อให้นักเรียนได้เห็นภาพ และเข้าใจถึงการแต่งกายที่เหมาะสมกับฤดูกาลได้อย่างชัดเจนมากขึ้นค่ะ
และสุดท้ายคุณครูได้มีการให้นักเรียนได้ทำแบบฝึกหัด เพื่อทบทวนความรู้สิ่งที่ได้เรียนมาเมื่อสักครู่ค่ะ ในเรื่องงานเกษตรป ห้า พืชสวนและพืชไร่ มีเนื้อหาสาระอย่างไร คุณธนิตาช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยค่ะ
ได้เลยค่ะคุณวิภาดา หลังจากที่ดิฉันได้ไปศึกษาคลิปวิดีโอการสอนแล้วนะคะ การสอนนี้สอนโดยครูมิ้นค่ะ ครูมิ้นใช้วิธีการสอนโดยการบรรยายค่ะ
คุณธนิตาคะ ก่อนเริ่มเรียนคุณครูมีการนำเข้าสู่บทเรียนยังไงบ้างคะ
ค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะ ครูมิ้นนะคะจะได้มีการบอกวัตถุประสงค์ของการเรียนค่ะ ว่านักเรียนชั้นป ห้า จะได้อะไรบ้างจากเรื่องที่เรียนในวันนี้ค่ะ ต่อมานะคะ คุณวิภาดา ครูมิ้นก็จะนำนักเรียนเข้าสู่ช่วงหนูชวนคิดค่ะ
แต่เอ๊ะ ทำไมถึงต้องมีช่วงหนูชวนคิดคะ
ค่ะ เพราะว่าครูมิ้นจะทดสอบความรู้ก่อนเรียนของนักเรียนในเรื่องนี้นั่นเองค่ะ ขั้นสอนนะคะ ครูมิ้นก็จะนำนักเรียนเข้าสู่เนื้อหา โดยการบรรยายเกี่ยวกับการปลูกพืชนั่นเองค่ะ
และครูมิ้นได้มีการยกตัวอย่างเรื่องพืชสวนและพืชไร่ พืชสวนคือไม้ดอก เช่น ดอกกล้วยไม้ และสมุนไพร เช่น ขมิ้นค่ะ
ต่อมานะคะ ครูมิ้นจะบรรยายลักษณะคร่าวๆของพืชไร่ ให้นักเรียนฟังก่อนยกตัวอย่างค่ะ พืชไร่มีตัวอย่างเช่น อ้อย และมันสำปะหลังค่ะ
และสุดท้ายก่อนจบบทเรียนในวันนี้ ครูมิ้นได้มีการให้นักเรียนทบทวนความรู้หลังเรียน เรื่องพืชสวนและพืชไร่ค่ะ
แล้วใช้วิธีไหนในการทบทวนบทเรียนในวันนี้คะ
ค่ะ ครูมิ้นจะทบทวนความรู้โดยการใช้รูปภาพ ให้นักเรียนแยกว่าภาพใดคือผลไม้นั่นเองค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ เนื้อหาที่ได้เรียนไปเมื่อสักครู่ หวังว่าทุกคนจะนำเนื้อหานี้ไปใช้ประโยชน์ในอนาคตนะคะ วันนี้กลุ่มของพวกเราขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณวิภาดาสำหรับบทเรียนในวันนี้
ได้ความรู้เรื่องพืชไร่พืชสวนและก็สนุกมากๆเลยค่ะ
ค่ะ จบบทเรียนแล้วนะคะ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดเพื่อทบทวนความรู้กันด้วยนะ ทุกคนสามารถศึกษาเนื้อหาเพิ่มเติมได้จากหนังสือเรียนการงานอาชีพชั้นป ห้า หน้า ห้าสิบสี่ ถึง ห้าสิบหก ค่ะ